อ่า พามาเที่ยวสหการประมูล นี่ไง นะครับ พวกนี้ยังไม่มีป้ายนะรู้สึก เนี่ยยังมีป้ายครับ อันนี้น่าจะขายแล้วนะฮะ ขายแล้ว รถมันยัง ดิบๆนะไม่ได้เก็บงานนะ มันก็จะเนี่ยตามเนี้ย มีริ้วมีรอยนะ พวกผมซื้อไปก็เอาไปเก็บงาน นะครับ เก็บงานอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนนึงอะไรเงี้ย แล้วแต่สภาพเนี่ยสภาพนี้ก็มีเห็นไหม ตูดเปิดมาเลย สภาพสวยๆก็มีเนี่ยเห็นไหมสวยๆก็มีเนี่ย โน้ตใหม่ๆก็มี นะครับ เนี่ยเป็นหลายสภาพเห็นไหม เอาไปก็ไปขัดสี ทำเบาะทำขัดสีอะไรเงี้ย อย่างนี้ก็ต้องทำสีใช่ไหม ครับ รถก็ยังดิบๆอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยต้องไปทำสีใช่ไหม เนี่ย บุบมีบ่งมีบุบเห็นไหม นะพวกผมก็เอาไป เก็บงงเก็บงานแล้วก็ เช็คเครื่องเช็คอะไร เสร็จแล้วก็ เอาไปขายหน้าเต็นท์นะครับ นะครับขายหน้าเต็นท์ก็จะสดได้ผ่อนได้ นะครับ ดันยอดได้นะ มีหลายสภาพเห็นไหมดี สวยไม่สวยมีหมด นี่เย็นๆก็มีนะนี่มีขัดอันนี้ต้องไปทำสีทั้งคันเลยเนี่ย นะครับ พามาเที่ยวดู รถ สนุกสนาน มีหมดมีหลายสภาพเห็นไหม เนี่ยเครื่องเครื่องก็ นะครับมีหลายสภาพ นะ ตัวใหม่ตัวเก่าก็มี เมื่อก่อนมันจะเป็นปูนนะ ไม่ได้มานานมากเลยอะ ตอนนี้เป็น เทปูนสวยมาแล้ว เนี่ยยาริสก็มีเห็นไหม แต่นี่น่าจะทำสีใหม่มานะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้มั้ง จัดยากหน่อยอันนี้ตัวใหม่ๆเลยเห็นไหม สภาพใหม่เลยเห็นไหมอันนี้ อันนี้เป็นอะไร ซี เอ็กซ์ สามสิบ ป่ะ เห็นไหม ใหม่ๆนะครับก็มีหลายสภาพ แต่มันคือยังดิบอยู่ไงก็ต้องไป ปรุงเปลืองใหม่ขัดสีดูดฝุ่นฆ่าเชื้อโรคใหม่ ฝุ่นแดงๆก็ยังมีเห็นไหมนะ ต้องทำเยอะนะทำเยอะ ทำเต็นท์ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> นะครับแต่ก็หารถดีๆไปให้ ลูกค้าใช้กันนะนะต้อง นะครับบางคันไม่ได้กำไรนะบางคันเท่าทุนขาดทุน <laughs> นะครับคันนั้นคันไหนอยู่นานก็ขาดทุน นะครับ แต่ก็ต้องทำนะ รถเยอะเนี่ยรถเยอะ มีหลายสภาพเห็นไหมตูด ตูดเปิงมาเลยก็มีเห็นไหมนะ ก็ไปทำทำ ทำ ทำสีทำตัวถังใหม่ นะครับล้อแต่ล้อสวยเนี่ย นะครับ ทำใหม่ขัดใหม่นะครับมันมีหลายสภาพครับ นะครับแต่ว่าคือพวกพวกผมมันจะคัดรถที่แบบ เลขเครื่องเลขถังตรง สภาพดีโอนได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับรถพวกนี้เนี่ย ต้องคัดก่อนนะต้องพวกผมต้องมาคัด นะครับ ทำจนแบบเข้าไฟแนนซ์ได้นะไม่ไม่ได้ทำรถจอดหน้าเต็นท์ไม่ได้ทำง่ายนะครับ ต้อง เช็คนู่นเช็คนี่นะครับ ซื้อจากพวกผมเนี่ย มีตัวตน ไฟแนนซ์มีตัวตนนะครับเอ้ยเต็นท์รถมีตัวตน ซื้อไปสองสามปี กลับมาได้ มีอะไร บกพร่องนะครับ กลับมาได้เพราะว่ายังไงมันเป็น บริษัทไงเต็นท์เป็นบริษัท นะ นะครับ เอารถไปทำมาหากินดีกว่า <laughs> เนอะรถไปทำมาหากินดีกว่า นะมาประมูล ไม่หนุกหรอก <laughs> นะ นะเห็นไหมรถเยอะมากเป็นพันๆคันนะ เนอะ นะ นะครับเนี่ยใหม่ๆก็มีเห็นไหม อันนี้วันนี้ มาเดินถ่ายให้ดูกันนิดนึงเผื่อ อัปเดตล่าสุดเลยเนี่ย มินงมินิก็มีเดี๋ยวดูไปไปเดินไปดูมินิให้ดู นี่นี่ คันทรีแมน อยากได้มากเลยมัน นะครับเนี่ยมันก็มี บุ๋มบุ๋มบ้างไปขัดไปเคาะเคาะหน่อย นะครับแต่ว่าพวกผมจะคัด คัดเลขเครื่องเลขตัวถังให้ตรงให้จัดไฟแนนซ์ได้ถูกกฎหมาย นะครับ นี่อเมร่าอเมร่าก็ขายดี สีดำด้วยครับ อันนี้สวยอยู่นะ ดูสีสันนั้นรถเหมือนเดิมๆนะ ก็ไปขัดหน่อย นี่ ตาโตตาโต ตาโตตาโตเนี่ยอยากได้มาขับยังไงนะตาโต ตาโต อ่ะเอาพอหนุกๆนะ เดี๋ยว สนใจใครสนใจรถก็ทักมานะ รถผมสวยๆ เก็บงานเช็คเครื่องตัวถังหมดแล้ว สวยพร้อมใช้ ติดต่อมาได้ มาซื้อที่นี่มันก็จะอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะอย่างเงี้ย มันก็จะมีดิบๆบ้างนะครับ พวกผมก็เอาไป ซ่อมให้ดี ขาย นะจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า